โอ้โหตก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  อะไรวะนะ ที่ทางที่มันเดิมเนินสะดวกมึงก็ไม่ดำเนิน <laughs> เนาะมึงก็ไปไง ฮะโอ้โห ดำเกิงเป็นแมวยุสวัสด ดำเกิงมันเป็นปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เขียวหลบไปเขียวหลบหลบหลบเลยงานนี้เขียวต้องหลบละ เขียวหลบเลยเขียวหลบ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  ดำเกิงจะลงยังไงอะ ไปเขียวไปฟักนู้น เอาตกไปมา3 ตัว 10 ตัวรอข้างล่าง เขียวไปนู่นเลยอ้อมไปหาลูกของนู้น เฮ้ยอย่าเดินไกลดิ <laughs> เอาเดี๋ยวก็มีพลาดนะ พลั้งไปทำไง หมาล่อ ดำเกิงหยุด
นู้นลงตรงนู้น
<laughs> ดำเกิงหยุดเดี๋ยวนี้ เอาลงเลยโอ้โหเดินมาตะกะลัวนู่นน่ะตายตายตาย อีเขียว
ไปอุ้มกลับบ้านเจ๊
<laughs> อีเขียวรอจัง <laughs> ดำเกิงมันเป็นแมวเยอะสวัสด ดำเกิงมันเป็นปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เกิงไป กินข้าวกับพี่เน่งเดี๋ยวแม่กางมุ้งให้มองก่อนเดี๋ยวพี่เขาอยู่ตรงไหนกันนะ กินอย่างเดียวชีวิตเนี้ยกินของแพงไม่ได้กินของถูก ชีวิตนี้กินแต่ของแพง
แต่ FC เขาก็มาซื้อเยอะนะของเราเห็นเอ็มดูดำเกิงนะ
ดำเกิงกินโชว์ไง เลยมันดีตรงเนี้ยครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ก็กินโชว์ ไม่มีอะไรจะโชว์แล้วไข่ก็ไม่มีโชว์อะไรก็ไม่มีโชว์มีโชว์กินอย่างเดียว เขามีโชว์กุลมึงก็โชว์กิน
<laughs>
มีโชว์กินอะไรมาจ้ะ เผือกทุกเรื่องไข่
ปากคอนี่สกปรก
กระปกโสมม